ในต้นเดือนตุลาที่ผ่านมารัฐบาลเห็นดีให้เพิ่มเงินเดือนขั้นต่ำจาก 1,300,000 กีบขึ้นมาเป็น 1,600,000 กีบ แล้วท่านรู้บ่ว่าเงินเดือนของประเทศเฮาอยู่ในอันดับที่เท่าใดของอาเซียน มื้อนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งนำกัน สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Phuthai Lifestyle มื้อนี้เราจะมาเว้าถึงประเทศใดในอาเซียนที่มีเงินเดือนหลายที่สุด และประเทศใดในอาเซียนที่มีเงินเดือนน้อยที่สุด โดยในวันกรรมกรแห่งชาติมีการเปรียบเทียบค่าแรงอยู่ในลาวกับบรรดาประเทศในอาเซียน ว่ามีประเทศใดที่มีรายได้ต่อเดือนหลายที่สุด ส่วนใหญ่แม่นขึ้นกับค่าการดำรงชีวิตในแต่ละประเทศในแต่ละพื้นที่ แต่สำหรับคนที่เรียนจบปริญญาตรีหรือว่าคนที่แรงงานทั่วไปเนาะจะมีเงินเดือนเริ่มต้นเพียง 1,600,000 กีบ หลายๆคนก็มีคำถามว่าสำหรับเงินเดือนประมาณนี้ต้องใช้ชีวิตในนครหลวงแนวใดให้เพียงพอ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเฮ็ดเวียกของคนงานทั่วโลกแม่นค่าจ้าง ค่าแรงงานเป็นการสะท้อนถึงการเติบโตของเศรษฐกิจแต่ละประเทศ โดยเราได้ไปค้นหาข้อมูลค่าจ้าง ซึ่งเป็นค่าจ้างขั้นต่ำต่อมื้อของประเทศต่างๆในอาเซียน โดยข้อมูลล่าสุดแม่นในเดือนธันวาปี 2022 จาก 10 ประเทศ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่อันดับที่ 1 เนาะ อันดับที่ 1 ก็คือประเทศสิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์บ่ได้กำหนดค่าจ้างขั้นต่ำ แต่คนงานมีรายได้ประมาณ 1,249 ดอลลาร์ หรือเท่ากับ 46,051 บาทต่อเดือน อันดับที่ 2 แม่นประเทศบรูไนเนาะ บรูไนบ่ได้กำหนดรายรับที่ต่ำสุด แต่รายรับต่อเดือนแม่นประมาณ 771 ดอลลาร์ หรือเท่ากับ 28,431 บาท ต่อมาอันดับที่ 3 เนาะ อันดับที่ 3 ก็คือประเทศมาเลเซีย มาเลเซียจะได้อยู่ที่ 10.63 ดอลลาร์ต่อวัน หรือเท่ากับ 318 ดอลลาร์ต่อเดือน อันดับที่ 4 ประเทศฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์จะได้อยู่ที่ 9.82 ดอลลาร์ต่อวัน หรือเท่ากับ 294 ดอลลาร์ต่อเดือน และต่อมาอันดับที่ 5 ประเทศไทย ประเทศไทยจะได้อยู่ 9.61 ดอลลาร์ต่อวัน หรือเท่ากับ 288 ดอลลาร์ต่อเดือน อันดับที่ 6 จะเป็นอินโดนีเซีย อินโดนีเซียจะได้อยู่ที่ 9.53 ดอลลาร์ต่อวัน หรือเท่ากับ 285 ดอลลาร์ต่อเดือน และต่อมาอันดับที่ 7 เนาะ อันดับที่ 7 จะเป็นประเทศเวียดนาม เวียดนามจะได้อยู่ที่ 6.35 ดอลลาร์ต่อวัน หรือเท่ากับ 190 ดอลลาร์ต่อเดือน และต่อมาอันดับที่ 8 เนาะ อันดับที่ 8 จะเป็นประเทศกัมพูเจีย กัมพูเจียจะได้อยู่ที่ 6.16 ดอลลาร์ต่อวัน หรือเท่ากับ 184 ดอลลาร์ต่อเดือน และอันดับที่ 9 เนาะ อันดับที่ 9 จะเป็นไผบ่ได้เลยนอกจากลาวเนาะ ลาวจะได้อยู่ที่ 2.6 ดอลลาร์ต่อวัน หรือเท่ากับ 80 ดอลลาร์ต่อเดือน และอันดับสุดท้ายเนาะก็คือประเทศเมียนมา เมียนมาจะได้อยู่ที่ 2.20 ดอลลาร์ต่อวัน หรือเท่ากับ 66 ดอลลาร์ต่อเดือน และด้วยทั้งหมดทั้งมวลนี้เนาะก็รวมๆมาจากรายได้จาก GDP ต่อคนต่อปีเนาะจะสรุปมาประมาณนี้ อย่างใดก็ตามค่าจ้างของแต่ละประเทศ ทั้งเป็นการสะท้อนถึงค่าครองชีพของแต่ละประเทศ แต่ละเมือง และแต่ละขงเขตนั้นๆ นอกจากนี้เรายังได้เก็บกำและสังรวมข้อมูล ที่ถูกประเมินค่าจ้างขั้นต่ำของผู้มีระดับปริญญาตรี และเฮ็ดเวียกอยู่ในเวียงจันทน์ โดยสมมุติว่าผู้ที่มีรายรับ 1,600,000 กีบ และต้องบริหารรายจ่ายประจำเดือนให้เพียงพอ ซึ่งค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนบ่ว่าจะเป็นค่าที่พักสำหรับผู้ที่บ่มีเรือนอยู่ในนครหลวง รวมไปถึงค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ากิน ค่าอยู่ของแต่ละมื้อ รวมไปถึงของใช้ส่วนตัว ฉะนั้นเราต้องบริหารเงินให้เพียงพอในแต่ละเดือน สิ่งที่จำเป็นแม่นการประหยัดเงินเพื่อจ่ายยามฉุกเฉิน หรือว่าสำหรับอนาคต แต่ในปัจจุบันเนาะ เราเห็นตามสภาพความเป็นจริง เงินเดือน 1,600,000 กีบนี้ อยู่บ่รอดในช่วงวิกฤตเงินเฟ้อนี้แน่นอน แต่ก็ต้องบอกเลยว่าการจ้างงานส่วนหลายจะจ้างเกินค่าแรงขั้นต่ำขึ้นไปหลายเท่าเลย บางหัวหน่วยธุรกิจเนาะจะให้ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ประมาณ 2,500,000 กีบ หา 3,500,000 กีบ แต่เงินเดือนหลายขึ้นก็จะมาพร้อมขีดจำกัดหลายๆอย่าง และเฮ็ดให้ค่าใช้จ่ายของเรานั้นหลายขึ้นกว่าเก่า แต่อย่างใดก็ตาม สำหรับท่านใดที่ว่ายังลังเลใจอยู่ว่าจะเรียนต่อบ่ หรือว่าจะไปขายแรงงานอยู่ไทย ก็ให้คิดทบทวนดีๆก่อนการตัดสินใจ เพราะว่าการตัดสินใจนี้แม่นจะบ่งบอกถึงการใช้ชีวิตในอนาคตของเราเลย และสำหรับในมุมมองของแอดมินเอง แม่นอยากให้เรียนต่อ เพราะว่าการเรียนต่อนี้จะเฮ็ดให้เรารู้หลายๆอย่างในสังคม และการใช้ชีวิต หลังจากเรียนจบแล้วบ่มีเวียกเฮ็ดก็ตาม ขอแต่ได้ใบปริญญามาก่อน เพราะว่าใบประกาศนี้เป็นใบเบิกทางของหลายๆคน หากมื้อหนึ่งเราบ่อยากใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศ หรือว่าบ่อยากไปขายแรงงานแล้ว เราก็กลับมาประเทศลาวเรา แล้วก็ใช้ใบประกาศนั้นไปยื่นเข้าในหน่วยธุรกิจใดหนึ่งก็ได้เนาะท่านผู้ชม คือที่เราได้เว้าหั้นแหละเนาะ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้เรียนต่อก่อนเนาะ เพราะว่าการเรียนต่อนี้มันจะช่วยสอนเราหลายๆอย่างเลยเนาะท่านผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องที่เราอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย และสำหรับท่านใดที่เบิ่งคลิปของเราอยู่ หากคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์หรือว่ามีสาระ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพราะว่าการกดติดตามเป็นช่องทางเดียวที่เฮ็ดให้เรามีรายได้และมีกำลังใจเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมนำกัน ขอขอบใจสำหรับการติดตาม